สวัสดีครับ คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนบินลัดฟ้ามาดูโครงการบ้านเดี่ยวที่จังหวัดภูเก็ตกันครับ ที่นี่คือ CROWN ESTATE Dulwich Road จาก โซเคน Development Group นะครับ โดยที่นี่เป็นโครงการที่ออกแบบมาในสไตล์อังกฤษ ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้า ตัวอาคารคลับ house และตัวหน้าบ้านนะครับ สอดคล้องกันทั้งหมด มีสวนหย่อมพร้อมพื้นที่นั่งเล่นที่ร่มรื่นได้วิวภูเขาด้านหน้าโครงการ พร้อมตัวบ้านที่ design ให้มี courtyard ตรงกลางบ้านมาด้วยครับ
โครงการนี้นะครับเขาเพิ่งเปิด presale ไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ครับ
ที่ตั้งโครงการเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนกระทู้นาเกาะนะครับซึ่งทำเลตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ระหว่างสนามบินภูเก็ตกับตัวเมืองภูเก็ตนะครับหรือจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือติดกันกับโครงการเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ตครับ ขนาดที่ดินของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ 37 ไร่ครึ่งนะครับ มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 128 ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น กับช่วงราคา 8-14 ล้านบาทครับ รายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
อย่างแรกนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าโครงการนะฮะที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ก็คือ ฝูงน้องวัวนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้คือถนนด้านหน้าโครงการก็คือถนนกระทู้นาเกาะนะครับซึ่งอย่างฝั่งเนี้ยที่ผมบอกไปว่าตัวโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ตเลยเราเข้ามาจากถนนเทพกษัตรีประมาณสัก2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับหรืออีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือถนนกระทู้ที่สามารถวิ่งไปยังโซนป่าตองได้ตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงพัฒนาถนนอยู่นะครับทีนี้เรามาดูซุ้มทางเข้าด้านหน้าโครงการกันบ้างนะครับ ตำแหน่งของซุ้มเนี่ยเขาจะถอยมาจากถนนด้านหน้าประมาณสัก 15 เกือบ 20 เมตร เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พักคอยรถเวลาจะเข้าออกโครงการนะฮะเป็นพื้นที่ safety ปลอดภัยนะฮะส่วนของตัวซุ้มทางเข้าโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นซุ้มที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่ทั้งฝั่งขาเข้าขาออกมีการตกแต่งเป็นหอคอยสไตล์อังกฤษอยู่ข้างๆกันนะครับแล้วก็ตัวซุ้มสามารถบังแดดบังฝนได้นะครับเวลาที่เราเข้าออกเนี่ยถนนทั้งฝั่งขาเข้าขาออกเขาจะแยกเป็น2เลนด้วยกันฝั่งเลนขวาเนี่ยจะเป็นเลนสำหรับ visitor ที่มาติดต่อลูกบ้านเยี่ยมชมโครงการนะครับส่วนฝั่งเลนซ้ายเป็นเลนสำหรับลูกบ้านนะฮะซึ่งสำหรับลูกบ้านเวลาที่จะเข้าออกโครงการเนี่ยถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะว่าโครงการเนี่ยเขาใส่มาเป็นระบบบลูทูธระยะไกลหลักการทำงานก็เหมือนกับทางด่วน Easy Pass นั่นเองนะครับแล้วก็โครงการเนี่ยเขาจะกั้นด้วยประตูอยู่2อย่างด้วยกันนะครับโดยช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นรั้วไม้กั้นกระดกแบบนี้แต่ในช่วงเวลากลางคืนที่ต้องการความปลอดภัยมิดชิดมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาทำงานเป็นประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะฮะในโครงการเนี่ยก็จะมีการติดตั้งกล้อง CCTV วงจรปิดไว้ให้ที่บริเวณทางเข้าออกแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางในโครงการนะครับแต่ว่าจำนวนเนี่ยต้องรอดูในอนาคตอีกทีว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะฮะแล้วก็รั้วรอบโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นรั้วคอนกรีตทึบสูงอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตรครับ
ผ่านซุ้มประตูเข้ามาภายในโครงการนะครับจะมาเจอกับถนนเมนด้านหน้าที่ความกว้างรวมฟุตบาท2ข้างทางเนี่ยอยู่ที่ 16 เมตรเลยนะครับแล้วก็จะมีถนนซอยแยกออกไปความกว้างประมาณสัก 9 เมตรได้นะครับที่นี่นะครับเขาเป็นโครงการจัดสรรที่พื้นที่ดินไม่ได้ใหญ่มากอยู่ที่ประมาณสัก 37 ไร่ครึ่งได้มีเพื่อนบ้านอยู่ที่ 128 หลังก็ถือว่าเป็นสังคมที่ไม่ได้พลุกพล่านได้ความเป็นส่วนตัวทีเดียวนะครับบ้านในโครงการนี้นะครับเขาจะมีการวางตำแหน่งให้อิงไปทางทิศเหนือใต้เป็นหลักนะซึ่ง2ทิศนี้นะครับเป็นทิศที่สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยลมพัดผ่านได้ดีนะแล้วก็ถ้าบ้านหลังไหนหันไปทางทิศเหนือฝั่งหน้าบ้านช่วงบ่ายเนี่ยนะครับจะได้ร่มเงาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับผู้พัฒนาโครงการนี้เขายังมีผืนที่ดินเปล่าๆแปลงขนาดใหญ่เลยอีก5แปลงนะครับที่อยู่ติดๆกับผืนที่ดินโครงการนี้นะครับซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะฮะส่วนพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้นะครับเขาจะจัดเอาไว้โซนด้านหน้าโครงการเลยคุณผู้ชมจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ส่วนของอาคารคลับ house นะครับเขาจะออกแบบมาเป็นในสไตล์อังกฤษเช่นเดียวกันนะฮะเป็นอาคารที่สูง
อืม
2 ชั้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นของภายในอาคารคลับ house เนี่ยก็คือโซนแรกที่พวกเราเดินเข้ามา โซนนี้ก็คือล็อบบี้นะครับ แต่ว่าเขาจะออกแบบล็อบบี้แห่งนี้ให้เป็น double volume ที่สูงถึง 9 เมตรเลยเก้ง
ครับ
แล้วก็นอกจากความสูงโปร่งอันนี้แล้วนะฮะก็จะเห็นว่าผนังรอบๆเนี่ยใส่เป็นกระจกทั้งหมดเลยกลางวันตรงจุดนี้ไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะครับ
สูงมาก อืม ใช่ ครับ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ปัจจุบันวันที่พวกเราเข้ามาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ sales office ใครที่สนใจโครงการมาก็จะมาคุยกับเซลล์ในห้องนี้แหละ แต่ว่าก็จะเห็นแล้วว่าเขามีการวางพวกชุดโต๊ะเก้าอี้โซฟาต่างๆ ไว้ให้ลูกบ้านเริ่มใช้งานได้แล้วนะฮะ เพราะว่าในอนาคตห้องนี้จะถูกยกให้เป็นส่วนกลางของลูกบ้าน ก็คือล็อบบี้นั่นเองนะครับ
ครับ
และอีกอย่างพอเป็นห้องฝ้าเพดานสูงแบบนี้แล้วนะครับ ที่ตามผนังเนี่ยเขาก็จะมีการ decorate มีการตกแต่ง
อืม
built-in ให้เป็น display ที่วางของโชว์ต่างๆ ให้ห้องเนี่ยดูมีความหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยโคมไฟระย้า โคมไฟ chandelier ทำให้ห้องเนี่ยมันดูเต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะฮะถ้ามองออกไปด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีฟังก์ชันสระว่ายน้ำกลางแจ้งอยู่ด้านนอกด้วย
ครับ
ตัวสระเนี่ยจะเป็นสระระบบเกลือนะ
อืม
ความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 5 เมตร ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 22 เมตรนะฮะ มีการแยกโซนของสระเด็กเอาไว้ให้ แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นรอบๆสระไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่มาว่ายน้ำแล้วอ่ะด้านในอาคารเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแยกคุณผู้ชายคุณผู้หญิงไว้ให้นะครับ ด้านในห้องน้ำมีซาวน่าด้วยเก้ง
ใช่ครับ
สามารถมาซาวน่าผ่อนคลายให้เหงื่อออกได้นะครับและนอกจากนี้ที่ด้านบนชั้น
อืม อืม
2 ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชัน ก็คือห้องฟิตเนสออกกำลังกาย ห้องเนี่ยผนังโดยรอบทั้งหมดอ่ะเป็นผนังกระจกหมดเลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ ทั้ง weight training แล้วก็ cardio ลูกบ้านสามารถมาใช้งานพร้อมๆ กันได้ประมาณสัก 9 ท่านนะครับ โดยฟังก์ชันทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้งล็อบบี้แห่งนี้สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสด้านบนเนี่ยเขาจะ
อืม
face view ออกไปทางด้านหน้าโครงการ
ครับ
ซึ่งพื้นที่ดินด้านหน้าโครงการเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ฉากหลังเป็นภูเขาด้วย ก็จะได้วิวบรรยากาศที่อยู่ใกล้กับธรรมชาติเลยครับ
ต่อกันที่สวนหย่อมของโครงการนี้นะครับ คือเขาเนี่ยจะออกแบบให้สวนกระจายอยู่หลายจุดในโครงการเลยพี่ปั้นรวมๆแล้วพื้นที่ประมาณสัก1ไร่ได้
ครับ
แต่ว่าจะมีสวนที่เป็นสวนหลักๆของเขาเลยเนี่ยคือจุดที่เรายืนตรงนี้อยู่โซนด้านหน้าโครงการใกล้ๆกับอาคารคลับ
อืม
house นะครับสวนตรงนี้จะเป็นสวนรูปตัว L
อืม
นะครับเขาก็จะจัดบรรยากาศสวนไว้ดูร่มรื่นเลยนะมีปูหญ้าทำทางเดินต่างๆ
ครับ
ลัดเลาะไปตามแนวของต้นไม้นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เป็น
อืม
pavilion ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ด้วยนะครับ
ครับผม
และด้วยตำแหน่งของสวนตรงนี้นะครับที่อยู่โซนด้านหน้าทำให้เวลาลูกบ้านมาเดินเล่นพักผ่อนเนี่ยเขาจะมองออกไปเห็นวิวภูเขาเหมือนกับตอนที่อยู่อาคารคลับ
ครับ
house เลยครับ
สำหรับบ้านในโครงการนี้นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นทั้งหมดโดยจะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบด้วยกันครับเริ่มที่แบบแรกคือ a l l e n บนที่ดินเริ่มต้น 52 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 178 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ ถัดมาคือ Decent Fans ครับบนที่ดินเริ่มต้น 60 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 195 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถครับ และสุดท้ายแบบใหญ่สุดนะครับคือ Dover Court บนที่ดินเริ่มต้น 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 248 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และ 3 ที่จอดรถครับ ปัจจุบันโครงการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 45 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ สำหรับบ้านตัวอย่างที่พวกเราสองคนจะพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับ เป็นบ้าน type กลางของโครงการ มีชื่อว่า d e c e n Fans นั่นเองนะครับ โดยบ้าน type นี้นะฮะจะถูกสร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ 60 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 195 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนั่นเองครับ
ครับ
มาพูดถึงหน้าตาตัวบ้านสักนิดหนึ่งนะครับตัวบ้านเนี่ยก็มีการเอา
อืม
element สไตล์อังกฤษมาสอดคล้องจากตั้งแต่ซุ้มด้านหน้ากับคลับ house เหมือนกันนะครับ
ครับ
โดยผมมองว่าสไตล์อังกฤษของเขาที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดน่ะก็จะมีบางจุดอย่างเช่น ตัวที่มีการย่อมุมอาคารต่างๆ ให้ facade ด้านหน้าบ้านเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตัวหน้าต่างแล้วก็ประตูเนี่ยมีการตีตารางเป็นลายลูกฟักนะครับ แล้วก็ตัวบริเวณทางเข้าด้านหน้าบ้านนะฮะตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งทำเป็นซุ้มโค้งหรือว่าซุ้มอาร์คนั่นเองนะฮะ และสุดท้ายก็คือตรง facade ส่วนนี้นะครับที่เราเห็นว่าเป็นส่วนอิฐมอญแดง
อืม อ่า
อันนี้โครงการเขามีการปรับเปลี่ยนเลือกใช้เป็นกระเบื้องลายอิฐมอญแดง เพราะว่าเป็นกระเบื้องแล้วนะการดูแลรักษาทำความสะอาดจะง่ายกว่านั่นเองครับ
อ่า
ส่วนระบบการก่อสร้างบ้านในโครงการนี้นะฮะจะเป็นระบบ conventional นะฮะหรือว่าก่ออิฐฉาบปูนนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งข้อดีของระบบนี้เก่งก็คือเราสามารถยืดหยุ่นต่อการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันในบ้านได้
ครับผม อืม ครับ
อย่างตรงนี้อาจจะเป็นหน้าต่างอยู่ แต่เราอนาคตอยากจะเปลี่ยนเป็นประตูก็สามารถทำได้หรือว่าจะทุบผนังรวมให้เป็นห้องใหญ่ขึ้น
อืม อืม
ก็สามารถทำได้โดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านครับ
ครับด้านหลังของเราเนี้ยนะครับจะเป็นบ้านตัวอย่างคุณผู้ชมถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะเขาก็จะมีแนวรั้วด้านหน้าตรงนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งก็จะมีประตูรั้วที่เป็นประตูเหล็กรางเลื่อนตรงทางเข้าของที่จอดรถตรงนี้นะครับ
อ่ะ
ซึ่งโครงการเขาบอกเขาจะมีการเดินท่อเอาไว้ให้สำหรับลูกบ้านในอนาคตสามารถไปร้อยสายไฟ
อืม
แล้วก็เผื่อว่าติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติตรงนี้ได้นะครับ
อืม อัตโนมัติ ครับ
แล้วพอเข้ามาเนี่ยตรงพื้นที่จอดรถนะครับเขาจะเป็นโครงสร้างพื้นที่จอดรถที่เป็นพื้น on ground ทั้งผืนเลย แล้วก็จะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ
อืม
ลักษณะการจอดรถเนี่ยก็คือจอด 2 คันเรียงกันแบบนี้สำหรับบ้าน type นี้นะครับ
ครับ
อาจจะมีครึ่งคันด้านหน้านิดหน่อย ที่ผมมองว่าอาจจะอยู่กลางแจ้ง
อืม อืม
นะซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไปต่อเติมเพิ่มได้ในอนาคต ถ้าอยากจะจอดรถแบบในร่มแบบเต็มๆคัน
ครับ
นะครับ ตรงพื้นที่จอดรถตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีพื้นที่เว้าเข้าไปตรงนี้นิดนึงด้วย
น่าสนใจ
อันนี้คือจริงๆอ่ะเราจะได้แบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ผมมองว่าถ้าอยากจะใช้งานแบบได้ประโยชน์จริงๆอ่ะ
อืม อืม
ไปบิ้วเป็นตู้ได้ อาจจะปิดเป็นหน้าบานเอาไว้เก็บของทำสวนล้างรถหรือไปทำชั้นวางเพิ่มเติมเผื่อเก็บรองเท้า
อ่า อ่า
หรือเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้
ครับ
นะฮะแล้วก็ใกล้ๆกับพี่ป้านอ่ะจะเป็นประตูทางเข้าบ้านจุดแรก
อืม
อันนี้จะเป็นประตูบานสวิงบานทึบ เวลาซื้อของมาเยอะๆเนี่ยนะครับประตูตรงนี้อยู่ภายใต้ชายคาพอดีก็ช่วยบังแดดบังฝนได้เยอะเดินเข้าบ้านได้เลยนะครับ
อืม
กับประตูอีกจุดหนึ่งจะอยู่โซนหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีความพิเศษคือเขาจะทำเป็นแรมป์มาให้ด้วย
อ่า
อันนี้มีทุกแบบบ้านเลยนะพี่ปั้นก็รองรับการใช้วีลแชร์รถเข็นเด็ก
ครับ
หรือว่าเราอยากจะขนกระเป๋าที่เป็นแบบเดินทางล้อเลื่อนใหญ่ๆเนี่ยก็ลากขึ้นบ้านได้ง่าย
กระเป๋าเดินทาง
ๆเลยนะครับ
อืม
พอขึ้นมาตรงนี้จะมีเฉลียงหน้าบ้านประมาณหนึ่งที่อยู่ภายใต้ชายคานะครับ ให้เราถอดรองเท้าตรงนี้
อืม
จะได้แบบไม่โดนแดดโดนฝนนะครับโดยตรงนี้จะมีประตูทางเข้าบ้านอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ประตูบานนี้ก็จะเป็นประตูหลักที่เขาทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม
เลื่อนออกมาได้กว้างทีเดียวคุณผู้ชมนี่ส่วนด้านในบ้านเนี่ยเขาจะตกแต่งออกมาให้ดูเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
ครับ
พื้นที่แรกที่เราเข้ามาเจอก่อนนะครับ จะเป็นส่วนนั่งเล่นรับแขกดูทีวีตรงนี้นะครับ
ครับ
จะเห็นว่าบรรยากาศพื้นที่ตรงนี้ดูกว้างแล้วก็ดูโปร่งเลย
ใช่
จากช่องแสงที่ได้ทั้ง 3 ฝั่งหน้าบ้านข้างบ้าน
อืม
แล้วก็ด้านในบ้านตรงนี้นะครับ รวมไปถึงความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานคุณผู้ชม
อ่า
ถ้าเป็นพื้นถึงฝ้าเพดานของบ้านมาตรฐานเลยเนี่ยที่ชั้น 1 จะอยู่ที่ประมาณ 2.8 เมตรก็ถือว่าสูงเลยนะครับบ้านตัวอย่างเขาเลยทำให้ดูว่าพอมีระยะแบบนี้เขาเลยมีการไปตกแต่งดอกฝ้าอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ระยะดูทีวีก็เยอะด้วยนะครับ
ใช่
จากผนังฝั่งหนึ่งไปจนถึงผนังอีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยผมลองวัดดูประมาณ 5 เมตรได้พี่ปั้น คือปกติ 4 เมตรผมว่าก็เยอะแล้วนะ
<chuckles> กว้างมาก
ก็กว้างแล้วให้เราแบบดูทีวีจอใหญ่ๆได้
ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าติดทีวีแนะนำว่า
อืม
70 นิ้วขึ้นไปได้เลยนะครับ
อืม
ซึ่งระยะกว้างๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถวางชุดโซฟาอะไรต่างๆ ตัวใหญ่ๆได้เลย แล้วก็มีทางเดินกว้างๆเดิน flow ไปยังพื้นที่ต่างๆในบ้านได้
ตรงเนี้ยกว้างมาก
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากติดทีวีจอใหญ่มากเนี่ย
อืม
ก็มีพื้นที่ให้เรายืดหยุ่นได้ อาจจะเอาโซฟาเนี่ยขยับมาตรงกลางๆหน่อย
ครับ
แล้วก็พื้นที่ที่เหลือด้านหลัง อาจจะหาเป็นโต๊ะมานั่งทำงานที่บ้านเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ได้ครับ
ถัดมามาดูตรงส่วนของกลางบ้านกันบ้างนะครับ บ้านหลังเนี้ยพอเราเดินมาตรงกลางบ้านเนี่ยเราจะเริ่มเห็นชัดๆเลยว่าลักษณะของตัวบ้านน่ะเป็นรูปทรงตัว U
ตัว U
พอเป็นบ้านรูปทรงตัว U สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามี courtyard ตรงกลางบ้าน
ครับ
courtyard ตรงเนี้ยค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวนะเก้งตัวบ้านอ่ะโอบล้อมพื้นที่เอาไว้
อืม ครับ
โดยบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกหญ้าไว้
อืม ครับ
ให้เราไป design เอง
อืม
เราสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นส่วนตัวตรงกลางบ้าน
ครับอืม
ทำเป็นสระว่ายน้ำแช่น้ำก็ได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ใหญ่ตรงกลางบ้านก็ได้เพราะจุดตรงเนี้ยไม่ว่าตรงส่วนไหนของบ้านเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่
อืม อืม
courtyard ตรงกลางบ้านของเรานะครับ
ครับ
และพื้นที่ courtyard เขาจะอยู่ใกล้กับไฮไลท์ในตัวบ้านตรงนี้
อ๋อนี่
อันนี้ก็คือพื้นที่โถง double volume
ครับ
สูง 6 เมตรเลย
พื้นถึงฝ้าตรงนี้6 เมตรเลย
ใช่นะฮะตรงเนี้ย
เป็นส่วนนั่งกินข้าวเนาะ
ก็เป็นส่วนนั่งกินข้าวอย่างที่เก้งบอกว่าบ้านตัวอย่างนะเขาวางให้ดูว่าเป็นโต๊ะกินข้าวประมาณสัก6ที่นั่งแต่ว่า
ครับ อืม
space ตรงเนี้ยมันก็ยังเหลืออยู่นะ
ครับ
สำหรับใครที่รู้ว่ามีแขกมากินข้าวบ่อย หรือมีสมาชิกเยอะเนี่ยอาจจะปรับเป็นโต๊ะ8ที่นั่งก็ได้นะครับ
อืม อืมครับ
สิ่งที่พอเป็นบ้าน double volume ตรงนี้นะฮะเราสามารถมาตกแต่งกับพื้นที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะใส่เป็น
ใช่
chandelier ขนาดใหญ่
อืม
ทำให้พื้นที่กินข้าวมันดูโอโถมากขึ้น
ครับ
หรือว่าจะเล่นกับการตกแต่งผนัง
อืม
เป็นลวดลายหินอ่อนก็ได้ แล้วแต่เราเลยว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาชอบการตกแต่งภายในแบบไหน แล้วฝั่งด้านข้างกันตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีการออกแบบเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง
อืม
ให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องผ่านมายังพื้นที่กินข้าวให้มันดูโปร่งมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ต่อเนื่องมาทางฝั่งด้านหลังตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้จะเป็นโซนที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากขึ้นแล้วเพราะว่าจะเป็นพื้นที่ของโถงบันไดขึ้นไปชั้น2นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของผมเนี่ยจะมีอีก2ฟังก์ชันนะครับฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ชั้นล่างคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปห้องนอนเนี่ยขอพูดตรงนี้นิดนึงตรงนี้มีห้องน้ำอยู่นะครับห้องน้ำห้องนี้เขาจะเป็นห้องน้ำที่เผื่อคนอยู่ชั้น1ก็มาใช้งานได้นะครับข้อดีของห้องน้ำชั้นล่างตรงนี้นะครับคือเขาออกแบบให้พื้นเนี่ยไม่มี step เลยคุณผู้ชม
ครับผม อืม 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 อ่า ครับ อืม ครับ อืม อ่า
จะได้เดินเข้าออกแบบไม่ต้องกลัวสะดุดแล้วก็มีการใส่รางระบายน้ำไว้ให้แล้วเวลาทำความสะอาดห้องน้ำล้างห้องน้ำน้ำจะได้ไม่ไหลออกมาภายนอกนะครับ
ใช่ อืม ครับ
และด้านในเนี่ยก็คือจะมีส่วนอาบน้ำมาให้ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าใช้ชีวิตชั้นล่างก็สามารถมาอาบน้ำห้องนี้ได้นะครับ
ครับ
ภายในห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าเป็น sizing ที่กำลังดีเลยกับเตียง 5 ฟุตแบบนี้นะครับจะเห็นว่า
อืม อยู่สองคนได้
อยู่2คนพอได้
อ่า
มีพื้นที่ให้เดินขึ้นเตียงได้ทั้ง2ฝั่งนะครับและวัสดุปูพื้นภายในห้องนอนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปด้วยจากพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ชั้น
อืม
1 เป็นกระเบื้องแกรนิโตนะครับพอเข้ามาในห้องนอนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้น SPC ซึ่งพื้นชนิดนี้จะเห็นว่าพื้นผิวลวดลายเขาจะใกล้เคียงกับไม้จริงเลยนะครับ
อืม ใช่
แต่ด้วยวัสดุหลักๆของเขาจะเป็นพลาสติกผสมกับผงหินอันนี้จะทำให้เขามีคุณสมบัติในการกันน้ำกันปลวกได้ 100% เวลาเอามาปูพื้นชั้นล่างแบบนี้เราไม่ต้องกลัวเรื่องการบวมเลยครับ
อืม และส่วนถัดมาอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับก็คือห้องครัวไทยหรือว่าครัวปิดนั่นเองนะครับในบ้านของจริงเนี่ยตรงนี้จะมีประตูกั้นปิดมิดชิดมาให้นะครับซึ่งในห้องครัวของบ้านมาตรฐานน่ะจะเป็นครัวเปล่าๆโล่งๆที่มีการเตรียมแค่ระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้เราไป design ตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in เองนะครับอันนี้เขาก็ตกแต่งให้ดูว่านอกจากวางตู้เย็นไปแล้ว2ฝั่งด้านข้างของครัวเนี่ยเราสามารถ built-in เป็นเคาน์เตอร์ได้2ฝั่งนะครับโดยอาจจะแบ่งฝั่งหนึ่งไว้เป็นมุมของซิงค์ล้างจานพื้นที่เตรียมอาหารตรงนี้จะมีการใส่หน้าต่างที่เป็นไซส์กลางๆไว้ให้ตรงแบบนี้ไปด้วยเปิดระบายความชื้นได้นะฮะอาจจะไปติดตั้งพวกมุ้งลวดเพิ่มเติมตอนที่เราเปิดเนี่ยก็สามารถกันแมลงได้แล้วพอหน้าต่างไม่ใหญ่มากเนี่ยทำให้เราไป built-in ตู้เก็บของด้านบนเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับแล้วฝั่งนี้เราก็บิวเป็นเคาน์เตอร์ที่วางพวกเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าแล้วแต่เราก็ได้นะครับนอกจากนี้พื้นที่ครัวเปิดออกไปก็จะไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ของลานซักล้างด้านนอกโดยพื้นที่ของลานซักล้างนะฮะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เขาจะอยู่ภายใต้ชายคาแล้วโครงสร้างตรงนี้เป็นโครงสร้างที่มีการลงเข็มเดียวกันกับตัวบ้านด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งด้านหลังบ้านก็จะมีการติดตั้งตัวปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำของดอสมาให้ด้วยครับ
บันไดของบ้านที่นี่นะครับเขาจะเป็นบันไดโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเวลาเราเดินเนี่ยจะรู้สึกได้เลยถึงความแข็งแรงความแน่นเท้าแล้วก็เสียงไม่ดังด้วยนะครับพื้นผิวของลูกนอนเนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นไม้ยางพาราสำเร็จรูปแล้วก็มีการติดตั้งราวจับกันตกตรงนี้เอาไว้ให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับบันไดพอสมควรนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่เราต้องเดินขึ้นเดินลงทุกวันมันเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยด้วยซึ่งที่นี่นะครับจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะให้ระยะความกว้างของลูกนอนค่อนข้างเยอะเวลาผมเดินผมสามารถเดินขึ้นมาได้แบบเต็มเต็มเท้าเลยอันนี้จะทำให้เราเดินขึ้นลงได้สะดวกขึ้นนะครับพอขึ้นมาที่ชั้น2นะครับวัสดุปูพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้น SPC เหมือนกับห้องนอนที่ชั้นล่างนะครับแล้วก็ความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานที่ชั้น2จะอยู่ที่
ครับ
2.6 เมตรครับ
แล้วถ้าเราดูจากแปลนที่ชั้น2นะฮะเราจะเห็นว่าที่ชั้น2อ่ะลักษณะของตัวบ้านอ่ะจะเป็นรูปทรงตัว
อืม
I นะฮะซึ่งตรงกลางของตัว
อืม
I ที่เป็นโถงทางเดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับ
จะเป็นตำแหน่งที่ฝั่งซ้ายเนี่ยเชื่อมโยงกับโถง double volume ด้านข้างบ้าน
อ๋อ
ถ้าใครใส่ chandelier สวยๆอย่างที่ผมบอกไประหว่างที่เดินไปเดินมาก็จะเห็นโคมไฟตรงนี้ด้วย
ครับ อืม
ส่วนฝั่งขวา
ครับ
ก็จะเป็นจุดที่เขาใส่เป็นหน้าต่างช่องแสง
อืม
แล้วมองเห็น courtyard ที่ดินตรงกลางบ้านได้
อ๋อ
ซึ่งข้างบนเนี่ยจะมีห้องนอนทั้งหมดอยู่3ห้องด้วยกัน
ครับ
พอเป็นตัว I เนี่ยฝั่งของคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้านหน้าบ้าน
อืม
ส่วนฝั่งลูกๆอีก2ห้องอยู่ฝั่งด้านหลังบ้าน
อยู่ฝั่งหลังบ้านอืม
ซึ่งห้องนอนลูกทั้ง2ห้องเนี่ย เขาจะมาใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินด้านนอกนะฮะก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานมีแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้นะครับ
ครับ อืม
อย่างฝั่งของห้องนี้นะครับห้องนอนลูกอ่ะเขาก็ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียในเก้งเขาวางเป็นเตียง queen size ไว้ให้มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ดูแล้วก็เป็นตำแหน่งมุมบ้านมีช่องแสงสองฝั่งเปิดระบายอากาศได้ดีนะครับแต่อยากพามาดูอีกห้องหนึ่ง
ครับ ห้องนี้
ห้องนี้ จะเป็นห้องที่มีตำแหน่งช่องแสงถึง 3 ฝั่งเลย
อ๋อฝั่ง
ด้านหน้า ด้านข้างด้านหลัง
ด้านข้างด้านหลังอ๋อ
ได้ช่องแสงค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ว่าไอเดียการแต่งของห้องเนี่ยเขาไม่ได้วางเตียง queen size
อืม
เขามองว่าวางไซส์3ฟุตก็พอละ
อืม
เพื่อที่จะเกิด space รอบๆเตียงเนี่ยได้เยอะขึ้น แล้วพอเกิดเป็น space รอบๆแบบนี้นะครับ พื้นที่ด้านข้างฝั่งเก้งเนี่ยก็จะใส่เป็นมุมโต๊ะนั่งทำการบ้านอ่านหนังสือ
อืม ครับ
จะใส่เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือที่เป็นซุ้มเล็กๆ สวยงามแบบนี้ก็ได้
ครับ
หรือว่าข้างๆกันก็จะมีมุมของตู้เสื้อผ้า built-in build ให้สูงจนถึงฝ้าเพดานเพื่อที่จะเก็บเสื้อผ้าเยอะๆก็ได้ครับ
สุดท้ายครับเรามาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะครับที่อยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน
ครับ
character ของห้องนี้จะเป็นห้องหน้ากว้างคุณผู้ชมที่กว้างเท่ากับความกว้างของตัวบ้านเลยนะครับ
อืม
พอเป็นห้องหน้ากว้างแบบนี้นะเขาจัดให้เราดูว่าฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยวางเป็นเตียง king size ได้สบายเลย
เหลือๆเลย
มีพื้นที่เดินขึ้นเตียงได้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งด้านผมตรงเนี้ยอาจจะทำเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เล็กๆเอาไว้นั่งทำงานเล็กๆน้อยๆภายในห้องนอนก็ได้
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็บรรยากาศในห้องนี้โปร่งด้วยจำนวนช่องแสงที่เยอะด้วยผู้ชมอันนี้เป็นข้อดีของบ้านที่เขาทำเป็นตัว U แบบนี้เขาจะมีพื้นที่ผนังให้สามารถ design เป็นช่องแสงได้เยอะอันนี้ได้3ด้านเลยนะได้ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งด้านข้างฝั่งหน้าบ้านนะครับทำให้บรรยากาศดูโปร่งขึ้นแล้วก็ภายในห้อง
อืม
Master Bedroom จะมีระเบียงทางหน้าบ้านตรงนี้
ฝั่งด้านหน้าบ้าน
ให้เราออกไปใช้งานหรืออยากจะปลูกไม้กระถางตกแต่งเพิ่มบรรยากาศห้องนอนเราก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขยับมาตรงพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้ก็จะเหลือระยะอีกเยอะเลยถ้าเป็นบ้านมาตรฐานจะไม่ได้มี
อืม
partition ตรงนี้กั้นมานะครับแต่อันนี้ก็เป็นไอเดียแหละเผื่อใครอยากจะนอนดูทีวีปลายเตียงก็อาจจะไป build partition เพิ่มขึ้นมาเพื่อติดทีวีแบบนี้ก็ได้แล้วก็หา sideboard ตัวหนึ่งมาวางเผื่อเก็บของด้านล่างได้อีกนะครับ
ครับผม
ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับจะเป็นโซนของส่วนแต่งตัวกับห้องน้ำนะครับตรงนี้เขาจะมีพื้นที่ที่เว้าเข้าไปให้เราบิวตู้เสื้อผ้าได้ทั้งแถบเลยพี่ปั้น
ครับผม อืม
แล้วผมชอบพื้นที่ตรงนี้ตรงที่ว่าเขาจะอยู่ใกล้กับช่องแสงฝั่งหน้าบ้านเป็นส่วนแต่งตัวแต่งหน้าที่แบบได้แสงธรรมชาตินะครับแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำทางด้านนี้นะครับห้องน้ำก็อยู่ภายในห้องนอนนี่แหละโดย
ใช่ อืม
layout ของห้องน้ำเนี่ยก็คือค่อนข้างมาตรฐานเลยแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้นะครับแต่จะมีการ
ครับ
up spec ของส่วนอ่างล้างหน้าที่จะใช้วัสดุเป็นหินอ่อนครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการ CROWN ESTATE Dulwich Road ตั้งอยู่บนถนนกระทู้นาเกาะ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองภูเก็ตครับ หรือคนแถวนี้จะเรียกกันว่าซอยโรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ตนะครับ ที่ตั้งอยู่ติดกับโครงการเลยครับ โดยถ้าขับออกไปประมาณสัก 2.3 กิโลเมตร ก็จะเป็นถนนสายหลักอย่างถนนเทพกษัตรีนะครับ ซึ่งจะเป็นถนนที่วิ่งยาวมาตั้งแต่ตอนเหนือของจังหวัดภูเก็ต ไปจนถึงใจกลางเมืองได้เลยนะครับ จากภาพรวมนะครับจะเห็นว่าตำแหน่งของโครงการเนี่ยถ้าขึ้นไปทางเหนือก็จะไปทางสนามบินภูเก็ตระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตร หรือว่าลงไปทางใต้นะครับก็จะไปทางตัวเมืองระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
โดยทำเลตรงนี้นะครับถือว่าขยับออกมาจากตัวเมืองภูเก็ตหน่อยนึงครับแต่ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่อยู่ไม่ไกลให้ออกไปใช้งานได้ไม่ยากนะครับและนอกจากโรงเรียนนานาชาติบริติชที่อยู่ติดกับโครงการแล้วนะครับในละแวกใกล้เคียงตรงนี้ก็ยังมีตัวเลือกของโรงเรียนอื่นๆอีกหลายแห่งเลยครับ
สรุปภาพรวมของโครงการ CROWN Estate Dulwich Road นะครับ ผมว่าโครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ตามหาบ้านเดี่ยวนะครับ ที่อยากได้บรรยากาศรอบๆโครงการร่มรื่นนะฮะ
อืม
ที่สำคัญอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ มีงบประมาณอยู่ที่ 8-14 ล้านบาทนะครับ พูดถึงตำแหน่งของโครงการก่อนนะฮะ ตำแหน่งของโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ขยับออกมาจากตัวเมืองภูเก็ตหน่อยประมาณสัก 10 กิโลเมตร แล้วก็จะอยู่ห่างจากสนามบินประมาณสัก 20 กิโลเมตรนะฮะ ซึ่งเดินทางไม่ยากทั้งคู่นะ อย่างตัวเมืองภูเก็ตก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที สนามบินก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับ อืม
พอขยับออกมาจากตัวเมืองนิดนึงนะสิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือเรื่องของราคา เพราะว่าบ้านที่อยู่ใกล้กับตัวเมืองภูเก็ตราคา 10 ล้าน up นะฮะโครงการเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ
อืม
8-14 ล้านบาทนะครับ และที่สำคัญก็คือถนนด้านหน้าโครงการที่วันนี้เราขับเข้ามาก็คือถนนกระทู้นาเกาะ
อืม
บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบร่มรื่นนะ
อืม
ด้านข้างฝั่งหนึ่งเป็นที่ดินของโรงเรียนนานาชาติบริติช ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวิวพื้นที่สีเขียว
ครับ
เป็นวิวภูเขา
อืมอืม
เรียกว่าร่มรื่นแล้วก็ไม่ได้ดูเปลี่ยวมากนะฮะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของรอบๆโครงการเนี่ยจะมีโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลยเก้ง
อืม
ไม่เพียงแต่โรงเรียนนานาชาติบริติชนะครับ ยังมีอีกสัก 2-3 โรงเรียนด้วยกันสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะฮะที่อยากหาบ้านที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติให้ลูกๆ แล้วขับรถไปรับไปส่งเอง ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกได้ครับ
อืม ครับผมแล้วก็บ้านของที่นี่นะครับอันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศของความเป็นยุโรป
ฮะ
มีการใช้องค์ประกอบของแนวอิฐต่างๆมาตกแต่งตัวอาคารนะครับอันนี้คือภาพลักษณ์ภายนอกของโครงการที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานภายในบ้านเนี่ยนะครับถ้าเป็น
ครับ
type กลางกับ type ใหญ่ของที่นี่เนี่ยเขาจะเป็น character ของบ้านรูปตัว U ที่จะมี courtyard กลางบ้าน
อ่า
การมี courtyard ตรงนี้จะทำให้ได้พื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวให้เราได้ใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ห้องต่างๆที่อยู่รอบๆ courtyard ตรงนี้ได้มุมมองที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือภายในตัวบ้านเองนะก็จะมีพื้นที่ double volume นะครับทำให้บรรยากาศดูโปร่งโล่งเราสามารถที่จะตกแต่งพื้นที่ตรงนี้ให้ดูเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านของเราได้แล้วก็มี1จุดร่วมเลยที่บ้านทุกแบบจะมีเหมือนกันคือเขาจะมี
อืม อืม
ramp ด้วยคุณผู้ชมอันเนี้ยจะรองรับครอบครัวที่อยู่กันหลายๆ gen ได้นะบางทีมีเด็กๆที่ใช้รถเข็นเด็กเรามีคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้วีลแชร์หรือว่าแม้แต่คนที่เดินทางบ่อยๆเรามีกระเป๋าที่ต้องเป็นรถลากอะไรต่างๆเนี่ยจะได้เดินขึ้นบ้านได้สะดวกครับ
ครับ อืม ครับ อืม
และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ
ครับผมหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ